สวัสดีครับผม Saran Wiki นะครับวันนี้ผมก็จะมาคุยกับเพื่อนในเรื่องสบายๆอีกนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีกันครับเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นในสมัยที่หลวงปู่เอี่ยมท่านมีชีวิตอยู่นะครับท่านมีน้องสาวของท่านคนหนึ่งนะครับชื่ออินแต่ว่าอายุเนี่ยต่างจากห่างกันมากกับหลวงปู่นะครับด้วยความซุกซนแล้วก็ที่เป็นเด็ก น้องสาวของท่านนี่ก็ได้ชักชวนเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเข้ามาเล่นทำเป็นลิเกสนุกๆลิเกปลอมๆนะครับเข้าไปเล่นในวิหารแล้วก็แสดงกันเองในสักพักหนึ่งปรากฏว่าหาตัวละครไม่ครบก็เลยนึกสนุกขึ้นมาเอาพระพุทธรูปที่ยืนอยู่ในนั้นนะครับเป็นปางห้ามสมุทรนะครับเป็นพระพุทธรูปยืนแล้วก็ทำพระหัตถ์อย่างนี้นะครับเอาผ้าไปคล้องแล้วก็เล่นเป็นตัวแสดงลิเกด้วยเล่นกันไปเล่นกันมาสักแป๊บเดียวปรากฏว่า ก็ได้ยินเสียงของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยมาแต่ไกลเลยว่าพวกเองทำอะไรกันอยู่แล้วท่านก็แป๊บเดียวท่านก็มาถึงหน้าประตูของวิหารเลยนะครับด้วยความตกใจกลัวทุกคนก็ ปิดประตูแล้วก็ใช้ดานประตูนะครับขวางเอาไว้แล้วก็ไปซ่อนนะครับ แล้วหลวงปู่ก็เรียกแต่ทุกคนก็เงียบไม่มีเสียงตอบหลวงปู่เอี่ยมท่านก็เลยบอกว่าจะนับ1ถึง3นะถ้าเกิดว่า ไม่ออกมาเนี่ยจะพังประตูเข้าไปหลวงปู่ก็นับ1 2 3แต่ปรากฏว่าทุกคนก็เงียบกริบไม่ ให้ซุ้มไม่เสียงอะไรเลยท่านก็เลยตัดสินใจ พังประตูไปเลยนะครับแต่ด้วยที่ท่านใช้พลังจิตที่มีอำนาจจิตที่มี จิตตานุภาพที่สูงนะครับทำให้ประตูผลักกระเด็นออกไปแล้วก็ไม้ที่ขวางประตูไว้ไม้ดานเนี่ยหักครึ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งปกติ ไม้ดานเนี่ยจะหนาแล้วก็แข็งแรงมากไม่สามารถที่จะหักได้ขนาดนั้นนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วหลวงปู่ก็เรียกน้องสาวของท่านมาแล้วก็เขกศีรษะนะครับแล้วก็ทำการสั่งสอนว่าเนี่ยการที่เล่นเอารูปมาเล่นเนี่ยเป็นบาปหนักเลยวันหลังอย่าทำเช่นนี้อีก เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการที่เราเอาพระพุทธรูปมาเล่นนะครับหรือว่าทำเอามาสิ่งที่ไม่สมควรเนี่ยเป็นบาปกรรมหนักเลยนะครับขนาดหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านยังทนอยู่ไม่ได้ต้องมาสั่งสอนน้องของท่านเพื่อไม่ให้มีบาปกรรมที่จะติดตัวไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าเพื่อนๆฟังแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ